ถ้าท่านผู้ชมไม่กดไลค์ดาบของผมก็จะกลายเป็นดาบไม้ตลอดกาล กดไลค์หรือยัง กดหรือยัง กดแล้วดาบของเราจะต้องกลายเป็นดาบเอิม ดาบ ดาบมังกร เย่ขอบคุณมากครับ ดาบของผมกลายเป็นดาบมังกรแล้ว เย่เออจุด ดาบไม้ ไม่ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox Map My Tycoon ผมก็ไปเล่น Roblox มานะ ซึ่งวันนี้ที่ผมเล่น เนี่ยเล่น เนี่ยใช้เวลาวันเดียวเองนะ ถึงขนาดเนี้ยก็คือ แบบว่า เล่น ก่อน ก็คือดาบนี้ผมจะจะตั้งชื่อว่าดาบ มังกร น้ำแข็งแล้วกัน หนึ่งหมื่นซื้อไป โอ้ my god สองหมื่นแต่ซื้อไม่ได้ โอ้ต้องซื้อ หนึ่ง ต้องไปเก็บ คือวิธีฟาร์มของผม เฮ้ย หน่วยเท่าไหร่หน่วยสิบร้อยพัน ต้องฟาร์มนานเลยนะถึงจะปลดล็อกอันเนี้ย แต่ผมยังไม่เห็นเลยนะว่ามันอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ไปเอิม ไปสู้กับมอนเลยดีกว่า แล้วก็ part ที่แล้วเราได้ปลดล็อก skill นี้ skill พ่นไฟ คือถ้าอยู่บนฟ้าเนี่ยมันจะพ่นไฟแบบรัวๆเนี่ย มันจะขึ้น damage รัวๆเลยแต่ถ้าพ่นไฟอยู่โอ้ยบนพื้นมันจะขึ้นแค่ครั้งเดียว แต่ผมว่าใช้ดาบฟันดีกว่า ดาบตัวนี้ผมก็อัปเกรดจนมัน damage แปดสิบห้า เพิ่มมาแค่ห้าเองนะ ไม่ใช่ดาบนี้อันเก่ามันแปดสิบนะพูดถึงเพิ่ม damage จากดาบเก่าของผม มาแค่หนึ่งเองดาบเก่าของผมมันก็เป็นดาบมังกรไฟ นะคล้ายๆกับดาบ Star Wars เนี่ยดาบ เหมือนดาบตัวร้ายใน Star Wars ที่มันมีสองด้านอะ ตัวหน่อยสิได้หรือยัง ได้มา ได้เยอะอยู่ ซื้อ โอเค ซื้ออันนี้ได้อันเดียว ต่อไป Robux อ๋อ อันนี้ อันนี้ผม ผมว่าน้ำว่ามันต้องเป็นที่เก็บตังค์แน่นอน อันแรกก็คือผมคิดว่าเป็นที่เก็บตังค์ได้ยังไง เพราะว่านี่ Robux หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ตรงที่เหยียบมันเป็นสีเขียว เก็บ ข้างนอกรอตรงนั้นให้มันได้เยอะๆนี่ อันนี้คือความเร็ว โอ้พระเจ้า ขี่มังกรเพิ่มความเร็วแล้วก็ออกจากมังกรแล้วตัวเองจะเร็วเอง อันนี้มันก็เป็นเหมือนบั๊กนะ แต่มันก็ไม่ใช่บั๊กหรอก มันจะเรียกว่า skill มัน ก็คือเราขี่มังกรแล้วตัวเรามันติดกับมังกรมันก็ คือตัวเรามันก็คือทั้งคนทั้งมังกร เลยกลายเป็นว่าพอเราออกมาเนี่ยคือ skill ตี อืออืออือตีไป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  อือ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  เลเวลสี่สิบ คือผมเลเวลหลักสี่สิบแล้วนะ ไม่ใช่เลเวลสามสิบยี่สิบ เก็บตังก่อน โอ้ยโอ้ย ไม่ได้เป็นอะไร แต่แค่ map มัน lag โอเค ซื้อ อันนี้มาก่อนนี่ที่เผา เอ่อ ที่เผาอะไร เงินที่ ที่อ๋อที่เผาเหล็ก ที่ที่เผาเหล็กอืม พูดไม่ค่อย ตอนนี้ มัน เรามีตังอยู่ ห้าพัน เก็บก่อนชึบกลายเป็น หนึ่งหมื่นสอง ช่วงนี้แบบไม่รู้ว่าจะพูดยังไงเดี๋ยวผมก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะพูดยังไงในการถ่ายคลิปไม่ได้วอร์ม จริงๆแล้วทุกคลิปผมก็ไม่ได้วอร์มคำพูดมานะ ตี ตี เฮ้ยมังกรหน่อย ปิดท้ายไหมเออยังไม่ปิด ท้ายมา อ่ะเออ พ่นพ่นพ่น อย่างเออมังกรปิดท้ายเออ ยากมากเลยแต่เหมือนว่าถ้าเราใช้มังกร นะมันจะไม่ให้เงิน เสียดาย เร็วๆเราจะ ในการซื้อตัง เร็วๆเราต้องการ อีกประมาณนี้อือ เก็บตังค์แล้วก็ไปซื้อ ที่เผาทองแดง ยังไม่พอ สองหมื่นสี่ไม่ใช่สองหมื่น เก็บ ทำไมมัน ไปเก็บ เฮ้ยเดี๋ยว ผมเพิ่งเห็นเฮ้ย อ๋อมันมีการเอาแบบเอาแร่เนี่ย แล้วก็เผา แล้วก็มันก็จะมีเอฟเฟกต์อันนี้ นี่ไงเร็วขึ้น รอตัง รอตังตัดไปรอตัง ตังมีสิบพัน ได้ตังมาสี่หมื่นสี่ นะแป๊บหนึ่งผมเปิดอันนี้ ชึบ มีแค่นี้อันเดียวโอเคต้องไปฟาร์มใหม่ <laughs> ไม่ได้ดูไง โอเคได้เวลาแล้วที่เราจะจะต้องเสียตังค์ห้าหมื่นสาม เจ็บปวดรวดร้าว อันนี้เหมือนเขาจะเพิ่มตรงนี้มานะไม่ใช่อัปเดตเพิ่มตรงนี้มา ผมซื้อไปแค่อันนี้อันเดียว ต่อไป น่าจะเป็นบันไดนะ ต้อง ก่อน เก็บตังค์ โอเคอันนี้คืออะไร ห้าพันสอง ห้าพันสอง มีอยู่สามพัน ชึบ เร็วๆ ตังห้าพันสองจืด ห้าพันห้า ชึบซื้อไปซื้ออือ ต่อไป เจ็ด พันหนึ่งร้อย เจ็ดพันหนึ่งร้อย เจ็ดพันหนึ่งร้อยรอก่อน ผมว่า ปิดคลิปเลยดีกว่า เวลาจะหมด เดี๋ยวพื้นที่เต็ม โอเคครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้ด้วยครับ